แด
ฮะ
ง ขาว
เออนะ
น้ำเงิน
อันนี้คือตอนนั้นเป็นร้านธงประชาธิปไตย แต่ยังไม่ได้ลง
อืม
แต่แล้วประชาธิปไตย
สีแดงนั้นหมายถึงชาติ รวมกันเชื้อชาติเผ่าพันธุ์สามัคคีเราอยู่ร่วมกัน ทุกเชื้อเผ่าพันธุ์รวมเป็นชาติไทย สีขาวนั้นบริสุทธิ์ เปรียบดังพระศาสนา ทำความดี ชาติไทยมีสามสีจำ
นี่นะครับ ตัวอย่างการใช้ธงชาติที่ผิดไปจากพระราชบัญญัติธงนะครับ นะครับข้อใครทำคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ
อะไรครับ
<laughs> ก็มานี่ครับก็นะ ก็อันนี้ก็นะครับ ก็ไม่ได้ว่านะ แต่ขอให้ทำเปรียบเปลี่ยนให้สีให้ถูกต้องเนาะเพราะว่าเป็นพระราชบัญญัติธงใหม่ ซึ่งสีน้ำเงินต้องเป็นสีน้ำเงินขาบนะครับ
เคยคิดนะเคยคิดนะ
สวัสดีครับเราจะให้ดูนะครับ
ไว้ให้ดี
แต่ก็ทำออกมาสวยงามนะแต่ก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ถึงถึงจะสวยงามจริงแต่ต้องปรับเปลี่ยนให้เรียบร้อยเป็นสำคัญนะครับ เพราะและอย่างคือข้อมูลความหมายนะครับ ก็สีแดงนั่นน่ะหมายถึง ชาตินะครับ ก็สีขาวก็หมายถึงความความความบริสุทธิ์ของพระพุทธศาสนานะครับ สีน้ำเงินหมายถึงองค์พระมหากษัตริย์ สีน้ำเงินขาบนะครับ ก็เป็นหมายถึงองค์พระมหากษัตริย์ก็ อันนี้เป็นการตัวอย่างการทำที่ผิดนะครับ ก็ ดูอันต่อไปครับโอเค
ไตรรงค์
นี่นะครับ ก็เป็นการตัวอย่างการใช้ธงที่ผิดอย่างหนึ่งนะครับต้องสีน้ำเงินต้องเป็นสีน้ำเงินขาบนะครับ แล้วก็ความหมายด้วยนะครับ
อันนี้ใครเคยใครเคยเห็นบ้างอันนี้
อ๋อ
ภาคภูมิใจเมืองไทยเมืองทองของเรา
นี่นะครับ นี่นะครับ การใช้ธงชาติไทยที่ผิดนะครับ ก็มาดูนี่นะครับ ผิดผิดส่วนนะครับ
ของนางไตรรงค์
ผิดนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนให้เรียบร้อยด้วยนะครับใครให้คุณผู้ผลิตคลิปนี้นะถึงจะปรับเปลี่ยนไม่ได้นะครับ แต่จะให้รู้ไว้นะครับ ว่ามันผิดผิดนะครับ
บรรพบุรุษ
เพื่อเป็น
เอาเลือด
ประเทศของเรานะครับ ก็ต้องใช้ธงให้ถูกต้องนะ
หมายถึงศาสนาเครื่องบูชายึดเหนี่ยวจิตใจ
นี่นะครับ ศาสนาใดคนไทยเหมือนกันก็
ให้เหมือน
ศาสนาใดคนไทยเหมือนกันผิดนะ ก็ต้องเป็นความสว่างของธรรมะพระพุทธศาสนา นะครับ ก็มาดูต่อไปนะ ไม่ได้ว่านะ แต่ว่าขอให้ปรับขอให้เข้าใจกันถูกกันว่ามันถูกหรือมันผิด นะครับ
อันนี้คิดว่าต่อร้อยปีร้อย
สีน้ำเงินโสภา
นี่ครับ
ร้อยเนี่ยร้อยสามปีของชาติ
ที่พระมหากษัตริย์ไทย
อันนี้ก็ ก็ถูกต้องพูดไปเสียงเหมือนขาบนะ
ครองแผ่นดินโดยธรรมให้ไทยร่มเย็นทั่วแคว้นแดนไทย มองดูธงไตรรงค์ข เราจงภาคภูมิใจ ใต้ร่มธงไทย เย็นเหมือนใต้แสงจันทร์
นี่นะครับ เลื่อนต่อไปเลยเนาะ ก็ผิดเนาะ
ริ้วสามสีสลักงามสมนามไตรรงค์
นี่นะครับ ก็ ให้ดูเนาะ
หัวแคว้น
ผิดก็เป็นการนับดวนก็เป็นยังไงบ้างครับ ก็การดูธงนั้นที่ผิดนะครับจาก Animation นะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะ สวัสดีครับ